สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ที่บรรยากาศเล้านะคะ ก็คือเราอยู่กันที่สนามบิน หลังจากที่เราไม่ได้บินมาประมาณเกือบ สองถึงสาม ปีแล้วนะคะ ทริปแรกนะคะที่เราจะไปกัน เราก็เลยจะเลือกไปที่สิงคโปร์ เพราะว่าน่าจะเที่ยวง่ายที่สุดแล้วนะคะ
สิงคโปร์
ใช
ใช่แม่จุงใจว่าเอง
่
ไม่ยอมจึงบนสิงคโปร์
แล้วก็มีสมาชิกตัวเล็กไปด้วยนะคะ เราก็เลยเลือกไปที่ประเทศนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเดินทางง่าย แล้วก็นั่งเครื่องบินก็ไม่ไกล ใช้เวลาแค่ไม่เกิน สอง ชั่วโมง ซึ่งเด็กเล็กนะคะ ก็อาจจะมีปัญหางอแง
ใจจัน
เราก็เลย ลองก่อน ทดลองเซิร์ฟๆดูว่า นางจะไปได้ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้นางก็สามขวบแล้วนะคะ นางก็เริ่มจะรู้เรื่องแล้ว ซึ่งทริปที่เราเคยไป ญี่ปุ่นตอนนั้นนางยังแค่แปดเดือน นางก็จะแบบ เป็นแค่เจ้าก้อน ทำอะไรไม่ได้ แต่ตอนนี้นางสามารถเลือกได้ เลือกอาหารเองได้ อยากกินไม่อยากกิน นางก็จะมีความเรื่องเยอะนะคะ เราก็เลยเลือกไปที่สิงคโปร์ก่อน ชิมลาง
มันก็เองเงาอ่ะ
แล้วทริปต่อไปเราค่อยดูนะคะว่าเราจะไปประเทศอะไรกัน ในสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็จะมีห้องรับรองหลายที่ให้ใช้บริการ วันนี้เราก็เลยมาลองเลือกใช้บริการที่ Miracle Lounge ดูนะคะ แล้วก็เราจะไปขึ้นที่เกต C เราก็เลยเลือกมานั่งเลา Miracle ที่อยู่ใกล้ๆกับเกต C นะคะ บรรยากาศของเราก็จะมีประมาณนี้เลย
กำลัง
ก็จะมีเป็นโซนบาร์น้ำ โซนอาหารร้อน โซนแบบเบเกอรี่ ขนมปัง แซนด์วิช มีสลัด มีผลไม้
จี
อ้อ มีกาแฟด้วยนะ แล้วก็ตู้เครื่องดื่มจะบอกว่ามีแอลกอฮอล์ให้เลือกเยอะมาก ถ้าใครกินแอลกอฮอล์ก็ หยิบได้เลย
เป็นยัง
ไม่อั้น ไปก่อนนะ
ให้แม่ถ่ายรูปก่อน กินสามคำก่อนเลย
วิธีการใช้บริการที่เรา Miracle นะคะ
มา
ก็คือต้องมีบัตรที่ร่วมรายการสามารถใช้เราได้
จีมาจี จีจีมาจี
เราใช้เป็นบัตรเครดิตนะคะ บวกกับ boarding pass ที่เป็นสายการบิน ก็คือเป็นสายการบินไทยนั่นเองที่ร่วมกัน ก็จะสามารถใช้ Miracle เราได้ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากใช้บริการแต่ว่าไม่มีบัตรต่างๆ ก็มีการชำระเงินค่าใช้จ่ายตามโปรโมชั่น แต่ละช่วงเวลาที่เขาจัดหลักร้อยถึงประมาณพันนิดๆเดี๋ยวเรานั่งกินอาหารที่เราก่อน
จน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีบินช่วงเย็นๆนะคะ ไปดูบรรยากาศตอนบินกันว่าอายาจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว
มาโยมาโยมาอีโอ มาโยมาโย
วันๆก็มาริโอทั้งวันเลยค่ะ
มาโย
อืม
รู้ไหม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยด้วย ตรงนี้เยอะ อะไรกันเลย
เมนูบนเครื่องนะคะ ก็จะมีเมนูไก่และเมนูปลา เมนูไก่ก็จะเป็นมัสมั่นไก่ แล้วก็ปลาอบซอสขาวนะคะ เป็นอาหารเด็กเลยค่ะ จะไม่เผ็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ ของก็ขึ้นท้ายรถนะคะ แล้วก็อายาก็ขึ้นรถ เดี๋ยวมีรถเข็นอีกหนึ่งคัน วันนี้เราก็มากิน อาหารที่ Food Center นะคะ นี่ noodle ทั้งหมดสามจานนี้นะคะ ก็ตกอยู่ที่สิบห้าเหรียญ
เย็นดี
นี่กินกันเลยดีกว่า อายากิน noodle เหรอคะ
จุ๊บ
ซุปด้วย หมูกรอบ ขอกินหมูกรอบก่อน ไม่รู้หมูกรอบหรือหมูสามชั้น อ๋อ อืมร้อนต้องต่อเยอะ เราไปกินหมูแดง หมูแดงที่นี่ชิ้นใหญ่หนามาก อ
อืมืโอมา
ม อร่อยมาก อ่ะกิน noodle ก่อนอ๋อ อร่อยไหม มื้อเช้าเรากะว่าจะกินข้าวแถวที่พักนะคะ ก็เลยไปกิน เอ่อ เหมือนเป็น food center ของแถวแถวโซนลาเวนเดอร์เนี่ยค่ะ ก็กินเป็น อ่า ข้าวสามอย่าง ก็คือมีเป็ด มีหมูกรอบ แล้วก็มีหมูแดง อีกจานเป็นบะหมี่นะคะ แล้วก็มีผักกินเล่นอีกหนึ่งอย่าง ทั้งหมดก็สิบห้าเหรียญ วันนี้นะคะ พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าจะมีฝนตกช่วงบ่ายโมงไปจนถึงเย็นเลย สำหรับวันนี้ก็เลยจะแผนว่าจะไปแค่เมอร์ไลออน แล้วก็เข้าห้างมารีนาสแควร์นะคะ แล้วก็พาอายาไปเล่น Kids Club ที่มารีนาสแควร์ แล้วก็เดินเล่นอยู่ในห้าง แล้วก็ค่อยกลับโรงแรม วันนี้ก็คงจะไม่มีกิจกรรม outdoor อะไรนะคะ ตัดไปก่อนฝนตก เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งรถไฟสายสีเขียวนะคะ รถไฟใต้ดินจากโรงแรมเลย ไปค่ะ ไปดูการเดินทางโดยมีรถเข็นเด็กด้วยว่าไปยังไงนะคะนี่ ใช่ ใต้โรงแรมเนี่ยค่ะ สองข้างทาง ใต้โรงแรมก็มีแบบอาหารกินเล่นเยอะเลย แล้วก็มีแบบเป็นข้าวกล่องมีอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ยังไม่เห็นเซเว่นเลย เมื่อคืนป๊าป๊าไปเซเว่นมายัง
อยู่ฝั่งตรงข้ามข้างหลัง นี่ก็ food court
นี่ข้างหน้าเรานี่ค่ะ เป็นสถานีใต้ดินสายสีเขียว เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ไปประมาณสามป้าย ไปทางซ้ายเพื่อไปขึ้นลิฟต์เนาะก็ลงมาที่ใต้ดินแล้วนะคะ ที่สถานีลาเวนเดอร์ จะนั่งจากสายสีเขียวพักลินนะคะ ไปที่ Raffles Place นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเมอร์ไลออนกันก่อนตอนเช้า เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกแล้ว เย้ จะไปดูไลออน ใครมีรถเข็นเด็กนะคะ ก็ต้องมาออกช่องเฉพาะนี้นะคะ ที่เป็นรถเข็น โอ้โห มีปลาเยอะแยะเลย ไปต่อดีกว่า ไป จับมือกัน let's go
ว่าทำอะไรแล้วเนี่ย
ปลาว่ายน้ำ
แล้วก็ว่าอยู่อะไร
ปลาว่ายน้ำ ว่ายน้ำกับเพื่อนเพื่อน มีหลายสีเลยเห็นไหม วันนี้นะคะ สังเกตได้ว่าจะไม่มีแดดเลย อากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะ วันนี้ ยี่สิบแปด องศานะคะ แบบมีเมฆเยอะ ก็เดินเล่นได้อยู่สบายนะคะ ไม่ร้อนมากเดินมา ห้าร้อย เมตรถึงแล้วแล้วเที่ยงตรงนะคะ ฝนมันก็มาตามนัดเลยค่ะ นี่บรรยากาศข้างนอก ต่อไปนะคะ เราก็จะไป มารีนาสแควร์นะคะ ก็จะเป็นที่กินอาหารกลางวันของเรา แล้วก็พาเด็กไปเล่นโพโลโลพาร์ค ไม่รู้ว่ามันเปิดไหมหรือว่ามันเป็นยังไง ดูสิเสียงฟ้า เสียงฝนน่ะ เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้ก่อนที่รอสักพักนะคะ เราก็เลยไปซื้อน้ำผลไม้มากินนะคะส่วนไอยาซื้ออะไรคะ ซื้อช็อกโกแลตค่ะ ค่ะ หมดไปกับค่าขนมในที่เซเว่นนะคะ สิบห้าเหรียญนะคะ เข้าอาหารเลย